รถกระบะ Nissan Navara ปี 2026 ถือเป็นการพัฒนาใหม่ที่ทรงพลังในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีซึ่งได้ยกระดับนิยามของรถกระบะสมัยใหม่ไปอีกขั้น ทีมวิศวกรของนิสสันได้พัฒนาทุกจุดเด่นจากรุ่นก่อนหน้าให้ก้าวล้ำกว่าเดิม ทั้งในด้านเครื่องยนต์เทคโนโลยีดิจิทัลและรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง ดุดันและสะท้อนความล้ำสมัยรถรุ่นใหม่นี้จึงกลายเป็นจุดเชื่อมระหว่างสมรรถนะออฟโรดและความหรูหราในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับทั้งผู้ขับขี่เพื่อการทำงานและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยซึ่งให้ความสำคัญกับความสบาย ความเชื่อมต่อและความทนทานในทุกมิติ ตั้งแต่แรกเห็น Navara 2026 ก็สร้างความประทับใจด้วยสัดส่วนที่บึกบึนและเส้นสายที่เฉียบคม ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยกระจังหน้าทรงสปอร์ตสีดำขนาดใหญ่ ประดับด้วยโลโก้นิสสันอย่างโดดเด่นขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดทรงตัวซีที่มีดีไซน์ล้ำอนาคตทอดยาวไปถึงซุ้มล้อ เสริมให้ภาพลักษณ์ของรถดูทันสมัยและดุดัน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนสวยงามสื่อถึงพลังและอากาศพลศาสตร์ ขณะที่กันชนหน้ามีช่องระบายอากาศพร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินช่วยเพิ่มความแข็งแรง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายต่อเนื่องจากด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ทำให้รูปลักษณ์ดูมั่นคงและสง่างาม ด้านท้ายโดดเด่นด้วยตัวอักษร NARAVA ปั๊มลึกบนฝากระบะไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาว และท่อไอเสียคู่ที่เพิ่มความสปอร์ตโดยรวม รูปทรงทั้งหมดดูเฉียบคมแข็งแรง และแสดงถึงบุคลิกแห่งพลังและความมั่นใจ โครงสร้างตัวถังของ Navara 2026 ถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงผสมกับอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักโดยไม่ลดความทนทาน ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ multi-link ด้านหลังและโช้คอัพปรับจูนพิเศษช่วยให้ควบคุมได้ดีทั้งบนถนนและนอกเส้นทาง การยกความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อยพร้อมการป้องกันใต้ท้องที่ทนทานยิ่งขึ้น ทำให้สามารถลุยโคลนทรายหรือทางหินได้อย่างมั่นใจ ใต้ฝากระโปรงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทั่วโลก ไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซล V6 Twin Turbo ขนาด 3.0 ลิตรให้แรงบิดมหาศาลและกำลังลากสูงสุด จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น สำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมีรุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.5 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงเร่งดีเยี่ยมและปล่อยมลพิษต่ำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Intelligent 4x4 ของนิสสันยังคงเป็นหัวใจสำคัญสามารถเปลี่ยนโหมดจาก 2 ล้อเป็น 4 ล้อได้ทันทีเพื่อให้การยึดเกาะดีที่สุดในทุกสภาพพื้นผิว เสริมด้วย diff lock ไฟฟ้าระบบช่วยลงทางชันและโหมดขับขี่ออฟโรดที่ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบควบคุมเสถียรภาพโดยอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสาร Navara 2026 ได้รับการยกระดับให้หรูหราและล้ำสมัยกว่าที่เคย พื้นผิววัสดุหุ้มด้วยหนังนุ่มคุณภาพสูง ตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดมันและมีไฟ ambient light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์เบาะคนขับปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง รวมถึงฟังก์ชันทำความร้อนและระบายอากาศเพื่อความสบายสูงสุด แผงคอนโซลหน้ามีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางและข้อมูลจราจรเรียลไทม์ หลังพวงมาลัยเป็นจอแสดงผลดิจิทัลที่ผู้ขับสามารถปรับข้อมูลที่ต้องการดูได้ ทั้งอัตราสิ้นเปลืองความดันลมยาง หรือข้อมูลออฟโรด ระบบสั่งงานด้วยเสียง และผู้ช่วยอัจฉริยะ AI ช่วยให้สามารถควบคุมการทำงานต่างๆ ได้เพียงออกคำสั่งเสียง ผู้โดยสารด้านหลังจะได้รับความสะดวกสบายจากพื้นที่ขากว้างขึ้น เบาะรองนั่งนุ่มขึ้น และวัสดุดูดซับเสียงที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบมากกว่าเดิม ช่องชาร์จ USB-C หอลายจุดพื้นที่ชาร์จไร้สาย และระบบเสียง Bose 12 ลำโพง มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม เสมือนนั่งอยู่ในห้องโดยสารของรถหรูระดับสูง ในด้านความปลอดภัย Nissan Navara 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility รุ่นล่าสุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อความมั่นใจในการจอดรถ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และไฟหน้าอัจฉริยะที่ปรับทิศทางและความสว่างตามความเร็วและมุมพวงมาลัย ด้านท้ายของรถยังคงเอกลักษณ์ด้านการใช้งานจริงอย่างเต็มที่ พื้นกระบะออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและใช้งานง่ายขึ้น มีระบบจัดการสัมภาระที่ปรับได้หลายรูปแบบ จุดยึดสัมภาระที่ยืดหยุ่นและปลั๊กไฟสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าพร้อมไฟส่องสว่างในกระบะเพื่อสะดวกตอนกลางคืน ฝากระบะเปิดปิดนุ่มด้วยระบบโช้คกันสะเทือน และในบางรุ่นมีระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ความสามารถในการลากจูงมากกว่า 3,000 กิโลกรัม และบรรทุกได้ราว 700 กิโลกรัม ทำให้ Navara ใหม่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและกิจกรรมสันทนาการได้อย่างยอดเยี่ยม ประสิทธิภาพด้านการประหยัดเชื้อเพลิงดีขึ้นจากการลดน้ำหนักตัวรถและพัฒนาอากาศพลศาสตร์ รุ่นไฮบริดให้ความสมดุลระหว่างแรงและความประหยัดอย่างลงตัว พร้อมระบบ Stop Start อัจฉริยะช่วยลดการสิ้นเปลืองเมื่อรถหยุดนิ่ง ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยได้รับการจูนใหม่เพื่อให้การควบคุมมั่นคงขึ้น ลดอาการโคลงตัวและให้ความรู้สึกมั่นใจทุกสภาพถนน นิสสันเตรียมเปิดตัว Navara 2026 หลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับงานอเนกประสงค์ ไปจนถึงรุ่นหรูระดับสูงอย่าง Pro -4X และ Platinum ที่มีล้ออัลลอยขนาดใหญ่ชุดแต่งพิเศษ และเทคโนโลยีครบครันลูกค้าสามารถเลือกสีตัวถังลายล้ออุปกรณ์ตกแต่งกระบะและชุดออฟโรดเพิ่มเติมได้ตามต้องการนิสสันตั้งใจให้ Navara ใหม่ทุกคันผสมผสานทั้งความทนทานและความหรูหราในหนึ่งเดียว ใช้งานได้ทั้งในเมืองและบนเส้นทางธรรมชาติ Nissan Navara 2026 จึงเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนากระบะในยุคใหม่ ที่รวมความแข็งแกร่งความชาญฉลาดและความสวยงามเข้าไว้ในคันเดียว มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของนิสสันในการสร้างสรรค์ยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักการเดินทางหรือการผจญภัยด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังห้องโดยสารหรูหราระบบความปลอดภัยล้ำยุคและดีไซน์ที่โดดเด่น Nissan Navara รุ่นปี 2026 จึงยืนหนึ่งในกลุ่มรถกระบะระดับโลก เป็นคู่หูที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแต่ยังคงมอบความสบายในทุกการเดินทางอย่างแท้จริง